จะมาลำฟ้อนรายการนี้ให้เราได้ดูได้ชมกัน
มันมันงองั้นอ่ะ
ได้เลยได้เลย
โอ้ยหุ่นระเบิด เลื่อนใหม่ดิ เดี๋ยวมันดังแล้วลูก ดิ ใช่ใช่ด้วย ใช่ ใช่ใช่
เริ่มแล้วโอเคแล้ว ครับปกติแล้วนะครับรายการนี้เราจะรำควบคู่กับกองสะบัดชัยนะครับ ควบคู่กองสะบัดชัยนะครับและกองเซิ้งบ่อมนะฮะ แต่วันนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับนักดาบนะครับทางภาคเหนือของเรานะครับ นะครับการตบมะพร้าวนะครับ นี่ครับดูก่อนว่าใครจะ รำได้อ่อนช้อยสวยงามกว่านะครับระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชายครับ นะครับผู้ชายนะครับชาตรีจะมารำในชุดนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นการสาวไหมของทางภาคเหนือครับ เป็นอาชีพนะครับนี่สาวเสร็จแล้วดึงดัดไหมทิ้งแล้วโยนใส่หัวผู้ชมนะ ครับแล้วไปเข้าสู่ท่าเกี้ยวก้าว เกี้ยวก้าวลายทาง นะครับ นี่ มาแล้วครับ วันนี้เนื่องจากการขนกองสลัดชัยค่อนข้างจะลำบากครับก็เลยใช้ ใช้แผ่นเสียงกันก่อนนะครับ นะครับ
ย่อย
นะครับออก เข้าขึ้นเข้าสู่ท่า นะครับ นะครับตอนนี้สางอยู่นะครับสางดาบอยู่ปิดโบบานครับ ปิดโบบานเสร็จแล้วก็เกี้ยวก้าวรายทาง บิดโบบานบิดโบบานและเกี้ยวก้าวรายทาง ล้วงใต้เท้ายกแหลก นะครับล้วงใต้เท้ายกแหลกมัดแกบกล้องลงวางเป็นภาษาเหนือนะครับ เป็นภาษาเหนือของเรานะครับ เสือลากหางนี่คือเสือลากหางเล่นล่อ เสือลากหางเล่นล่อนะครับ ยางงาต๊อกกงเต็กโอ้โหใครอยากรู้ความหมายเดี๋ยวมาถามได้หลังการแสดงครับกำแพงเป๊กดินแตก ผมก็พูดไม่ค่อยจะจะได้นะครับ ฟ้าแม่พอตันหันนะครับท่าเมื่อกี้นี้จ้างงาบานเดินอาดนี่ครับท่านี้เรียกจ้างงาบานเดินอาด เป็นท่าการต่อสู้ทั้งนั้นนะครับทุกท่าป๋าต้อนหาดเหินเหียนปลาต้อนกันนะครับอันนี้รู้ครับปลามันไล่ต้อนกัน ป๋าต้อนหาดเหินเหียนอินตือเตียนถ่อมท่า ครับอินตือเตียนถ่อมท่า นะครับ อินตือเตียนถ่อมท่านะครับ นี่ วงโค้งไหล่สองแขน แซวซูดน้ำบินเหิน นะครับตอนนี้ยังถือกันแค่สองเล่มอยู่แต่เดี๋ยวหลัง หลังจากนี้นะครับ ทั้งคู่จะปาดาบใส่กันครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กครับเตรียมดูให้ดีครับอิมไห่ห้อมครับ ขีบโค้ง ปั๊บ ปั๊บมาแล้วทีบจักรนั่นเอง พวงโค้งไหล วงแวนล้วงหนีบครับวงแวนล้วงหนีบชักรีบแทงสวน มนม้วนสีไข่ท่านี้ที่ดาวนินนะครับในเรื่องแม่อายสะอื้นนะครับใช้ปาดคอตัวเองตาย นะครับ ตอนอวสานนะครับ นี่ครับเอาแล้วครับตั้งใจดูให้ดีนะครับ ดาบทั้งสิบสองเล่มจะพันธนาการในร่างของแม่นางทั้งสอง ครับไปแล้วครับสี่ครับไม่เรียงกันเข้าไปแล้วสี่ครับ สี่แล้วครับเป็นหกครับสี่บวกสองเป็นหกครับ หกบวกสองเป็นแปดครับ เอาแปดไว้ในใจก่อนครับ เอาแปดไว้ในใจขึ้นมาอีกสองเล่มนะครับเป็นสิบครับ และหยิบขึ้นมาอีกสองเล่มเป็นยี่สิบครับ อ๋อสิบสองเล่มครับนี่ครับนี่ครับพัฒนาการไว้บนร่างกายตัวเองครับนี่แล้วลำโชว์ครับมาป้าเสือขอเสียงปรบมือครับมา นี่ครับอย่าตบดังมากครับเดี๋ยวเขาตกใจ วันนี้มาแสดงครั้งแรก เก่งพอสมควร นะครับโอ้โหเอาละครับเอาดาบขึ้นมาบนหัว วางครับท่านี้ค่อยเลี้ยงแล้วค่อยๆลำครับ แหวบมา อ้าวผ่านครับผ่าน อันนี้เป็นท่าปักดาบนะครับ เจ้าหล่อนจะนั่งลงแล้วเอาดาบปักนะครับแล้วเอาคอวางพาด ไว้บนกระดานนะครับ จะเอาคอวางพาดกระดานและกิ้งทับคมดาบนะครับ เอาละครับปักโดยการเอาคมออกนะครับเอาคมออกนะครับ ครับตอนนี้นะครับบรรจงเรียงดาบแล้วจะต้องพันธนาการ ออกจากร่างกายนะครับ นี่นี่ระทึกใจมากครับโอ้โหกระแทกปากปาก ดาบนี้คมมากนะครับ นะครับ นะครับเอาแล้วครับ นะครับเอาแล้วครับ นี่ครับเป็นการเตรียมการพร้อมก่อนจะเอาคอพาดลงไปที่ดาบนะครับและกิ้งทับเข้าไป นะครับนี่ครับจะใช้ตัวหรือลำคอก็ได้ครับเหมือนกันนะครับ ถ้าคนไหนแน่หน่อยก็เอาคอพาดเลยครับ บางคนนี่หัวหลุดกิ้งกระเด็นเห็นเห็นเลยครับเข้าไปหาท่านผู้ชม นะและหลอดก็ไปหยิบหัวมาต่อแล้วลำต่อครับ คือความสามารถของนักดาบของวิไลสวรรค์เรานะครับมามาดูนะครับเป็นใจเดียวนะครับมาอ่าลีลาก่อนยังครับยังครับ ยังเล่นกระดาษอยู่ครับโอ้โหมามามา วางวางเอาละครับเอาแล้วครับไปก่อนแล้วครับได้แล้วโอ้โหไปแล้วฟ้า ไปแล้วครับตัวอะไรหลุดไปครับหลุดไปหลุดหลุดไปหลุดยังอยู่ครับยังอยู่อ่า นี่นะครับโอ้โหนี่ครับกิ้งกลับมาทับซ้ำอีกต่างหากดูนะครับเดี๋ยวหลังลายเลยครับ หลังลายแน่นอนมาแน่ครับโอ้โห หนุ่มสาวชาวเหนือของเราหนุ่มสาวชาวเหนือของเรา อ่า
ครับ ครับมันเอาของพี่ ระวางไว้อยู่
โอ้โหครับขอเสียงปรบมือ